สวัสดีครับ วันนี้มาน็อกถนนบางขุนนนท์นะครับ ถนนบางขุนนนท์ถนนชักพระ ถนนชัยพฤกษ์นะครับ สามเส้นทางต่อเนื่องนะครับ เริ่มจากถนนบางขุนนนท์เลยนะครับ บางขุนนนท์เนี่ยอยู่ตรงไหนของกทมก็คือ จะแยกออกมาจากถนน จรัญสนิทวงศ์นะครับ ซึ่งสตาร์ทเรียบร้อยนะครับก็คือ หลังจากที่เลี้ยวเข้ามา สามแยก บางขุนนนท์นะครับ ก็ วิ่งตรงมาเรื่อยๆนะครับสำหรับช่วงนี้ บางขุนนนท์ก็คือ เขต บางกอกน้อยนะครับ เขต แขวงบางขุนนนท์ เขตบางกอกน้อย นะครับ ว่าถนนเส้นนี้ ไปถึงไหนเนี่ยเรามาดูกันนะครับ ก็คือหลังจากออกจากถนนจรัญสนิทวงศ์มาก็ ตรงมา ถึงตอนนี้ก็ เป็นช่วง กลางๆนะครับ เพราะว่าถนนเส้นนี้ไม่ได้ยาวมาก ก็คือ มันจะสิ้นสุด ตรงคลองชักพระนะครับ มีสำนักงานเขตบางกอกน้อยด้วยนะครับ ถนนเส้นนี้เนี่ยอยู่ ฝั่งซ้ายมือนะครับ สำนักงานเขตบางกอกน้อย เป็นถนนไม่มีเกาะกลางถนนนะครับ เป็นถนนธรรมดา น่าจะหกเลนมั้งฮะ ดูเหมือนว่าเวลาจะ วิ่งก็ มีรถสวนมานะครับ แต่ก็ถนนก็กว้างอยู่นะ มีรถสวนมาก็คงไม่ได้ อันตรายมากนะครับ อันตรายก็นี่แหละพวกสวนทาง อย่างนี้แหละ อันนี้บริษัทการยางแห่งประเทศไทยนะครับ อยู่ ทั้งสองฝากฝั่งนะครับ ก็อยู่ตรงบริเวณ ถนนบางขุนนนท์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่เราเห็นตึกขวางอยู่ข้างหน้าเนี่ย ก็เป็น อาคาร กรมบังคับคดีของกระทรวงยุติธรรมนะครับ เนี่ยกำลังจะมุ่งหน้าจะถึงอยู่เนี่ย ก็เป็นถนนเก่าแก่นะครับ เคยได้ยินมานานแล้ว ถนนบางขุนนนท์เนี่ย มันก็ค่อนข้างจะเงียบอยู่นะ ก็เหมาะสำหรับจะเป็นที่พักที่อาศัยนะครับ ไม่พลุกพล่านกันมากนักนะครับ นะตึก กรมกรมบังคับคดี ใครอยากจะ ประมูลนะ อันนี้เขาสำหรับประมูล บ้านคอนโดพวกนี้คือทุกอย่างแหละที่ติดคดี อันนี้ก็ ขึ้นคลองชักพระนะครับ ตรงนี้ ก็ลงมา ก็เป็นถนน ชัยพฤกษ์เลย นะครับ มาดูถนนชัยพฤกษ์ต่อ เนี่ย ชัยพฤกษ์ซอยหนึ่งเมื่อสักครู่นะครับ อันนี้ก็จะเจอ สามแยก ด้านหน้าเนี่ยก็คือ ถนนชักพระนะครับ แต่ว่า ไม่ได้เลี้ยวเข้าถนนชักพระก็คือจะตรง ไปก่อน ครับ ก็ยังอยู่ในเส้นทางของถนนชัยพฤกษ์นะครับ ช่วงนี้ก็ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นถนนสายไม่ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับ เป็น สั้นๆนะครับ จะสิ้นสุดตรงถนนบรม ราชชนนีนะครับ สำหรับถนนชัยพฤกษ์ ความจริงแต่ก่อนนี้ถ้าไม่มีถนนบรมราชชนนี มันก็จะต่อกันไปจนถึงฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แต่พอดีมีบรมราชชนนีก็เลย ต้องให้ไปกลับรถ นะครับ สำหรับถนนบางขุนนนท์ชักพระและก็ ถนนชัยพฤกษ์นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ นะครับ และก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับ การติดตามรับชมที่จน จบคลิปและก็ไม่ได้ข้ามโฆษณาก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอจบคลิปตรงถนนช่วงนี้นะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ถูกหวยรวยเบอร์ ขอบคุณครับ